ธรรมสูงสุด สู่เรียบง่ายที่สุด ถาม อยากถามว่า พระศรีอานกับที่สุดแห่งธรรม แตกต่างกันอย่างไร อธิบายให้เข้าใจด้วยค่ะ ตอบ ใครเล่าคือพระศรีอาน ส่องกระจกก็จะแจ้งเองขอรับ ที่สุดแห่งธรรมคือ เราเรียนรู้วิชาจิตทวิ และ สามสิบเอ็ด ภพนี้ มาหนึ่งกับแสนปีครบแล้ว ยุคนี้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะต้องเรียนรู้สิ่งใดเพิ่มอีกแล้ว สำคัญที่สุดตอนนี้คือ ตื่นรู้ให้ได้ว่าเราคือใคร เมื่อเรารู้แล้ว เราจะเข้าถึงการเป็นเลย I am เมื่อแจ้งจิตเราคือ พระศรีอานองค์น้อย การเป็น I am ก็คือ การเข้าถึงธรรม ที่แปลว่าหน้าที่ อย่างเป็นอัตโนมัติ ธรรมชาติ หน้าที่ของพ่อแม่ครูอาจารย์ เมื่อเป็นพ่อครัว I am chef ก็จะดำเนินการปรุงอาหารแบบคล่องแคล่ว อัตโนมัติ เพื่อโยนทุกสิ่งลงหม้อ อาหารจานนั้นก็อร่อยพัน ธรรมแห่งการเป็นพระศรีอานองค์น้อยก็เช่นกัน เปล่งแสงแห่งมหาเมตตา รักไร้เงื่อนไข ออกมาอย่างธรรมชาติ จากแรงบันดาลสุขจิตเดิมแท้ ก็คือการเป็น I am เพราะคลื่นพลังงานบวกแห่งแสงที่สูงสุดก็คือเราเอง เป็น God เอง I am God เป็นแสงเอง I am light เป็นพระศรีอานเอง เป็นแสงเอง เป็นรักเอง สรุป พระศรีอานกับที่สุดแห่งธรรมก็คือ ไร้การแตกต่าง ไร้การแบ่งแยก มีแต่การแจ้งที่หลอมรวมเป็นหนึ่ง แห่งจิตมวลรวมร่วมกัน ก็เพียงเท่านั้น เราล่ะ เข้าถึงความเป็นพระศรีอานองค์น้อย ตัวสดๆ เป็นๆ ภายในจิตเราเองแล้วหรือยัง ถาม คุณนพให้คำตอบได้ชัดเจนมากค่ะ เป็นความรู้และคำตอบที่ไม่กัก ยินดีที่จะให้คนอื่นตื่นรู้จริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รักไม่มีเงื่อนไขของแท้เลยค่ะ แล้วการที่หลายที่เขาสอน ให้เราแยกธาตุแยกธรรมให้เป็น ดิฉันรู้สึกว่าทำไมต้องแยกธาตุแยกธรรมด้วยนะ คือมันวกวนไปหมดค่ะ ดิฉันเขียนถึงตรงนี้ แล้วคุณนพมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ตอบ ธรรมสูงสุด คือยิ่งทำยิ่งสุข สูงสุดสู่สามัญความเป็นธรรมดา เรียบง่ายดั่งน้ำเปล่า จะแจ้งทุกคำตอบ จากจิตภายใน หาใช่ภายนอก ที่หลายที่สอนให้เราแยกธาตุแยกธรรม แยกนี้เพื่อเห็นต้นตอ ต้นเหตุ อริยสัจสี่ ให้พ้นอวิชชาทั้งปวง เมื่อแจ้งทั้งหมดแล้ว ก็ให้หลอมรวม แจ้งทุกศาสตร์ทุกเส้นทาง ล้วนคือจิตหนึ่งเดียวกันครับ โดยนพอัศวะ อนุวัน freedom life ขอบคุณค่ะ